สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็น คลิป random สำหรับคู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาพลังงานฝั่งคุณหน่อยนะคะ The Moon The Moon ความอ่อนแอ แปดเหรียญ การรับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จากจากตามหน้าไพ่เนี่ย จะบอกว่า พลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ The Moon ถ้าเกิดเขา อยู่คนเดียว หรือช่วงเวลากลางคืน อาจจะเป็น เด่นไปในเรื่องของการอยู่คนเดียวนะ เขาจะ มีความเศร้า เหมือนอยู่ดีๆก็นั่งร้องไห้แบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ The Moon คือความ อ่อนแอ The Moon คือจิตใต้สำนึกที่เขา พยายามฝังกลบมันไว้มันผุดขึ้นมา ความกลัวความกังวลกับอนาคตกับสิ่งที่ ยังไม่เกิดขึ้น ตัวคุณเอง ไพ่แปดเหรียญเหมือนพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินนะคะ อยู่กับ สิ่งตรงหน้าสิ่งที่คุณแบบ พลังงานอยู่ในช่วงที่ พยายามโฟกัสกับเรื่องงานเงินหันหลังให้กับความรัก นะคะ หันหลังให้กับอะไรที่คุณเคย มันคุณรู้สึกว่าเป็น safe zone หรือความปลอดภัยอะไรในชีวิตแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ The Fool แต่เบื้องหน้าดูมีความสุขเหลือเกินนะในตัวของเขา คือ เขาเองอ่ะก็เหมือนกับพยายามเอาตัวเองออกจากความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความจมดิ่ง ดูเหมือนว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะคะ เอ่อ แล้วก็ในช่วงนี้ตัวเขาอาจจะมีการเดินทางหรือทำอะไรสักอย่างหรือไปไหนสักที่ที่เขา ไม่เคยไปหรือไม่ค่อยได้ไป ไม่คิดคิดไม่เคยคิดจะไปแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ The Death การจบสิ้นตัวคุณในตอนนี้ต้องอดทนกับเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือเปล่า The Death คือความอดทนบางทีอะค่ะไพ่ The Death อะหลายคนคือกลัวนะ แต่จะบอกว่าไพ่ The Death เป็นไพ่ที่ดีมากนะ ไพ่ที่ดีมากนั่นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันจบสิ้น ถ้าคุณแหงนหน้าขึ้น ถ้าเป็นไพ่ ไรเดอร์เวทอะคุณจะเห็นพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังยมทูต คือ เช้าวันใหม่กำลังจะ เริ่มขึ้นแล้วในชีวิตของคุณที่ไม่ใช่การหลอกตัวเองอะค่ะ แต่เป็นชีวิตใหม่จริงๆ แต่อยู่ที่ว่า คุณจะลุกขึ้นไหม นะคะ คุณจะลุกขึ้นเมื่อไหร่ จะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ อืม มัน มันเป็นแบบนั้นเลย คือ วงจรกรรมมัน จบมันสิ้นสุดแล้ว แต่อยู่ที่ว่าคุณจะหยุดตอกย้ำตัวเองเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ เนี่ย The Fool ไพ่เก้าดาบ ถ้าเกิดคุณเห็นเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุข จะบอกว่าเขามีเรื่องเครียดนะ มีเรื่องเครียดหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เหมือน ตัวเขาก็พยายามเหมือนคิดหาทางออก ใน ในปัญหานั้นนะคะ ให้ ให้ความสัมพันธ์มันไปได้ต่อ ในช่วงนี้เขาเหมือนมีความเห็นตั้งแต่ The Moon และการนอนไม่หลับหรือการสะดุ้งตื่นบ่อยๆนะคะ ตัวคุณสี่ถ้วยบางทีแล้วอยู่ในช่วงเบื่อๆด้วยมั้ยไพ่แปดเหรียญเนี่ยบางทีแล้วว่าอยู่ในช่วงหมดไฟด้วย รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร แต่ก็ อยู่ในช่วงเบิร์นเอาท์อะ เบิร์นเอาท์ในเรื่องของการทำงานแบบนี้ด้วยก็ได้ อืม หรือแม้กระทั่งนะคะ บางทีในช่วงนี้คุณเหมือนปลีกวิเวกอะ ออกห่างจากเพื่อนสังคมอะไรอย่างนี้ด้วย อยากเก็บตัว อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่นิ่งๆ อยากโฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง ตัวเขาเองอะอยากติดต่อคุณนะ แต่ว่า ความกล้า มีไม่มากพอ นะคะ ความกล้ามีไม่มากพอ เอาจริงๆพลังงานคุณอะดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ ถ้าเกิดคุณหยุดตอกย้ำกับอดีตต่างๆที่ผ่านมาค่ะ ตัวคุณได้มีติดค้างบางอย่างอะค่ะ คุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจของเขา ซึ่ง บางทีในช่วงนี้หลายคนอาจจะส่องเขาบ่อยนะคะ ไพ่สามไม้เท้าดูดิ ไพ่แห่งการส่องหรือการแบบว่า มีการเตรียมของขวัญหรือคำอวยพร อะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะส่งให้เขาแต่ว่าคุณ ไม่อยากเสียเซลล์หรือไม่อยากเฟลอีกอะ เช่น เขาอ่านข้อความแล้วไม่ตอบคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเฟล เพราะว่า เขาดูเหมือนกับคนที่แบบว่า ไม่ทำอะไรเลยอะ คือนิ่ง คือเงียบ จนคุณรู้สึกว่า คุณทำอะไรไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ถามว่าต่างคนต่างก็ยัง คาดหวัง เหมือนกันตรงที่คาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น แต่ตัวเขาอะ ถ้าเกิดว่าอันนี้อาจจะบางในกรณี ในบางกรณีเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ผิด อัตรา การเสียฟอร์มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เขาเองอะเหมือนกับคนที่รู้ว่าไม่ว่าสิ่งที่เขาย้อนคิดกลับไปคือ ไม่ว่าเขาจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอะตัวคุณไม่เคยทิ้งไม่เคยหนีหายเขาไป ไหนคอยอยู่เคียงข้าง Temperance คอยอยู่เคียงข้างคอยช่วยเขาแก้ปัญหาถามว่าเขามีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจต่อการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ไหมมีแต่อย่างที่บอกค่ะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวพอความสัมพันธ์เนี้ยได้เริ่มมีระยะห่างเกิดขึ้นแล้วตัวเขาอะได้อยู่ในพื้นที่ของเขา มีการเจ็บปวดมีการเสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ตัวคุณเองอ่ะเหมือนกับคนที่พยายามเฝ้าหาคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้ว่า บางคนจะเป็นคำตอบเอ่อคำถามที่ว่า เราจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ดีให้มันดีขึ้นหลายคนในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะจบแต่ตัวคุณจะออกแนวแบบ หาคำตอบอยู่นะคะ ใจหนึ่งก็อยากไปต่ออีกใจหนึ่งก็ อยากเริ่มใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองอะ ตัวเขาอะเหมือนคอยเหมือนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะอืม คุณรู้ไหมว่าในช่วงที่คุณลังเลในช่วงที่คุณแบบ เซนส์คุณแรงมากๆถ้าเกิดคุณนั่งสมาธิแล้วคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิคือการไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลยอะการกลับมาอยู่กับปัจจุบันเซนส์คุณจะแรงแล้วคุณจะรับรู้ถึง พลังงานความคิดถึงที่เขาส่งมาหาคุณ นะคะ คนคนนี้มีการปรึกษา ผู้ใหญ่ด้วยหรือแม้กระทั่งแบบว่า ในบางคนคนของคุณมีการปลงๆในเรื่องของความรักเหมือนกัน ถ้าเกิดในตอนนี้ คุณเคยรู้ว่าเขามีเคยมีปัญหาเขามีปัญหาอะไรกับชีวิตของเขาอะคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้นหรือเพิกเฉยกับเขามากยิ่งขึ้น บางทีแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดคุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองอะ ความโกรธความเกลียดคุณจะลดลงมากๆเหมือนคุณเข้าใจเริ่มเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือวัฏจักรของชีวิตในเรื่องของความรัก เอาจริงๆแล้วว่า ในเรื่องของ ความสุขตัวคุณเหมือนพอได้อยู่กับตัวเองอะค่ะคุณกลับมา ค้นพบ ความสุขที่ เกิดขึ้นได้ด้วย ตัวคุณเองหรือบางคนในที่นี้ในตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับบ้านกับญาติผู้ใหญ่กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะการตัดสินใจสเตรนน่ะเป็นในเรื่องของการกับคนรักเก่าการกลับมานะเอาจริงๆอะ ตัวเขาเห็นตั้งแต่เด็กถือถ้วยละพลังงานของเขาในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นมากเย็นในที่นี้คืออ่อนลงแล้วก็เหมือนมีความซอฟต์ลงอะ คุณจะ ไม่ค่อยไว้ใจเขานะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณ ไม่สามารถกลับไปเชื่อใจเขาได้อีกอะ เขาอาจจะพูดหรือทำอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกช็อกหรือแบบตกใจมากๆอะ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้านึกย้อนไปย้อนมาเก้าไม้เท้าสิบไม้เท้า คุณค่อนข้างเหนื่อยเนาะ เหนื่อยในความสัมพันธ์เนี้ยมากๆเลย บางทีอะ บางคนไพ่ The Hangman นะคะ คือ ตอนคุณคบกับเขา ตอนมีเขาคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย หรือมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะค่ะ ถามว่าเขาตัดคุณขาดหรือยัง ยัง ไพ่ The Love เนี่ย ตัวเขาเองอะเคยคิดว่าเขาจะตัดคุณขาดได้ง่ายๆ แต่ไม่ เอาจริงๆหลายคนในที่นี้ก็พร้อมที่จะให้อภัย ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาได้รับบทเรียนในสิ่งที่เขา ได้ทำกับคุณนะคะ ไพ่ห้าดาบจะเป็นหลายเรื่องมากๆเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยายามเอาชนะคุณ การพูดทำร้ายจิตใจคุณ การกระทำอะไรบางอย่างที่ใช้คำพูดที่มันรุนแรงมากๆอะ เพราะว่าเหมือนเขาได้รับบทเรียนนั้นจาก จากบุคคลอื่นนะคะ ไพ่สองถ้วย เอาจริงๆคุณเป็นคนที่รักเขามากนะ รักจากใจจริงจริงๆอะ สี่เหรียญ ไม่แน่ ไม่รู้ว่าคุณเคยให้อะไรเขา เขายังเก็บเอาไว้ ใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ เหมือนเขาห่วงแหนคุณน่ะ ไม่ ไม่อยากที่จะเสียคุณไป แต่คุณจะมีความคิดที่ว่า แล้ว ฉันเชื่ออะไร คุณได้อีก อืม คุณจะค่อนข้างคิดเยอะอะค่ะ เพราะว่าเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่รู้ว่าเขากลับมาเพราะเขาคิดได้ หรือกลับมาเพราะผลประโยชน์ ถ้าหลายคนในที่เนี้ยมีในเรื่องของผลประโยชน์อะ The Devil มันก็ จะบอกว่ายังไงดีอะ แต่อันนี้มันเป็นคำตอบโดยรวมมากๆ ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ครึ่งหนึ่งของจำนวนในนี้แล้วกันที่กลับมาเพราะในเรื่องของผลประโยชน์อะยังมีอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่พยายามมากๆในความสัมพันธ์นะคะ อืม แต่คุณจะเริ่มมีจุดยืนนะ ซึ่ง รู้ไหมว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะมาขอความช่วยเหลือคุณอีก ไม่รู้ว่าด้านใดด้านหนึ่ง แต่คุณจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ถ้าแต่ก่อนเขาขาดเหลืออะไรบางทีไม่ขาดคุณก็ประเคนให้เห็นตั้งแต่ใน The Empress แต่ในตอนนี้คุณจะดูท่าทีของเขามากยิ่งขึ้นน่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่รับปัญหาของเขาได้ ขอให้ดูดีๆว่าการกลับมานี้มีในเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่า ไพ่แปดถ้วยในตอนที่เขาทิ้งคุณน่ะ คุณแบบ เหมือนล้มทั้งยืนเหมือนกันนะ หลายคนในที่นี้ The Sun Justice เขาอะจะพูดหรือคือจะมีการปรับความเข้าใจหรือพูดให้คุณเข้าใจในตัวของเขา แต่คุณน่ะจะค่อนข้างคิดเยอะ แล้วก็คิด คิดนานใช้เวลาคิดเลยอะค่ะ ในการกลับไปเหมือนเดิมอะ เพราะว่าคุณอาจจะเคย ถูกคนนี้หักหลังนะคะ เขาอาจจะรับรู้ถึงสิ่ง ถึงการที่คุณลังเลเลยนะ อืม เพราะว่า เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเป็นในเรื่องของการใจอ่อนอะ คุณเองคุณก็ใจอ่อนหลายคนในที่นี้ แต่ว่า หลายคนพอแบบ พอได้ ได้ ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการถูกหักหลังจริงๆอะ คุณจะรู้สึกว่า คุณอยู่เป็นโสดสบายใจดี อืม จากไพ่นะคะ ใน ในคลิปนี้ ไม่แน่ใจอะว่า ในตอนที่เขากลับมา คุณอาจจะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ด้วยก็ได้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ราชินีถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย มีการขอโอกาสกันเกิดขึ้นน่ะ อืม ให้ระวังในเรื่องของเขาเอา ปัญหากลับมาด้วยนะคะ คือ เหมือนไม่ได้กลับมาตัวเปล่า โอเคนะ The Sun รู้ไหมว่าช่วง energy ที่เขากลับมาเป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากๆเลยอะค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ